ดวงใจแสนรักตอนที่เบ็ด จอมพลปรเมศแทบไม่อยากเชื่อ ว่ามีคนทำร้ายฟาโรห์ ฟาโรห์ไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้น กว่าเขาจะรู้ว่าฟาโรห์ทำร้ายตัวเอง ก็ถึงกับ โมโห ตอนนี้เขาเกลียดอันวาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า คุณปู่ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอันวา แล้วทำไมแกไม่บอกฉัน ทำไมต้องให้ฉันรู้เอง แล้วทำไมถึงต้องทำลายตัวเอง เพราะคนคนเดียว ฉันรู้ว่าแกรักไอ้เด็กนั่น แต่แกก็ต้องรักชีวิตตัวเองด้วย หรือแกไม่อยากแต่งงานกับเด็กนั่นแล้ว แน่นอนครับว่าผมอยากแต่งกับอันวา และผมจะแต่งกับอันวาเพียงคนเดียวเท่านั้น ในเมื่อแกหนักแน่นขนาดนี้ ทีหลังก็อย่าทำอะไรโง่ๆแบบนี้อีก ฟาโรห์ไม่เคยเสียใจและไม่คิดว่าตัวเองทำเรื่องโง่ เขาทำทุกอย่าง เพื่อต้องการครอบครองอันวาเพียงคนเดียว ฟาโรห์ รู้สึก เจ็บจี๊ดที่หัวใจ ปีแอร์ยังคงไปหาอันวา ไม่ใช่ปีแอร์ไปหา แต่อันวานัด ไปเจอต่างหาก ฟาโรห์ ก็มาหาอันวาเช่นกัน เขาสวมเสื้อ ปกปิดบาดแผลไม่ให้อันวาเห็น แต่ไม่คิดว่าอันวาจะรู้ อันวารู้ ก็คงเป็นเพราะ ปีแอร์สินะ เป็นยังไงบ้าง แผลของคุณ ไม่เป็นอะไร ที่หลังก็อย่าทำแบบนี้อีก ฟาโรห์ถึงกับยิ้มในใจ อย่างน้อยอันวาก็เป็นห่วงเขา งั้นวันนี้ ฉัน ขออยู่ทานข้าวด้วยนะ ได้สิ ไว้ตอนค่ำๆค่อยมาใหม่นะ เดี๋ยวสิอันวา อันวาทำท่าที่จะลุกขึ้น ก็หันกลับมามองฟาโรห์ ทำไมเหรอ ฉัน อยากให้อันวาทำแผลให้หน่อย อ๋อ ได้สิ อันวายิ้ม พร้อมกับดึงแขนของฟาโรห์ เข้าไปในห้องฉุกเฉินเพื่อทำแผล และมันเป็นแขนที่ฟาโรห์ได้รับบาดเจ็บ ตรงไหล่พอดี กว่าอันวาจะรู้ เห็นบาดแผล เห็นเลือด ก็ถึงกับ จะเป็นลม ยกมือขอเวลา ดมยาก่อน ให้ฟาโรห์เช็ดเลือดที่บริเวณ บาดแผล ฟาโรห์อมยิ้ม เป็นหมออะไรกลัวเลือด มีกฎที่ไหนที่ห้ามหมอกลัวเลือด มันก็ไม่มี งั้นไงต่อ โอเคโอเค พอไหวละ ฟาโรห์อมยิ้ม มองอันวาที่ทำแผลกับเขา แม้มันจะเจ็บมาก แต่เขาก็ดีใจที่เป็นอันวา เสร็จแล้ว โอเคเปล่าเนี่ย ยิ้มอยู่ได้ โอเคสิ ไม่เจ็บด้วย เฮ้ย ใครๆก็พูดงี้อย่างนั้นแหละ เรียบร้อยแล้ว ออกไปรอข้างนอกก่อน อืม พอฟาโรห์เดินออกไป จูเนียร์ก็วิ่งเข้ามา อันวาทำแผลฟาโรห์เหรอ ใช่ ตกใจเลยเนี่ย ไม่ได้ตกใจ กลัวเขาจะตายนะสิ เฮ้ย ฉันทำแผลนิ่มมาก เขาไม่ดูเจ็บเลยสักนิด ฮะ ไม่เจ็บ นี่เขายังมีความรู้สึกอยู่หรือเปล่าเนี่ย ขนาดฉันเป็นรอยฟกช้ำนิดหน่อย ก็ยังเจ็บแทบตาย มืออันวาโคตรหนัก เฮ้ย ก็จูเนียร์ไม่อดทนไง มาก็ดีละจัดอาหารเผื่อฟาโรห์ด้วย เย็นนี้เขาจะทานข้าวกับพวกเรา ทานข้าว โอ้ อันวา นี่ไม่ใช่ ใจอ่อนกับเขาแล้วเหรอ ก็แค่ทานข้าวเอง ไม่ได้สำคัญอะไรนักหรอก จริงเหรอ ปากแข็งหรือเปล่า จูเนียร์ โอเค จะไปบอกตรงนี้ล่ะ ค่ำวันนั้น กับมีอันวาทานอาหารกับฟาโรห์แค่สองคน คนอื่นๆ ไปไหนหมดก็ไม่รู้ แม้แต่จูเนียร์ ปกติ ปกติอันวาทานข้าวกับใครเหรอ กับจูเนียร์ กับพวกพี่ๆ ดูเหมือนวันนี้ พวกเขาจะมีธุระน่ะ งั้นฉันมาทานทุกวันได้ไหม ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้นะ แต่ว่า ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ต้องมีแต่ ฉันเข้าใจ ในเมื่อเข้าใจ อันวาขออีกเรื่องได้ไหมอะ เรื่องอะไร เรื่องแต่งงาน ขอเลื่อนไปไม่มีกำหนด ทำไมต้องเลื่อน ในเมื่อมันก็ยังไม่มีกำหนด นั่นแหละ บอกตรงๆว่ายังไม่พร้อม แล้วก็ยังไม่รู้สึกอะไรกับคุณด้วย โคตรเจ็บเลย มันเหมือนตอกย้ำความรู้สึก อันวาไม่รู้สึกอะไรกับเขาจริงๆ แต่ฟาโรห์ก็ยังฝืนยิ้ม ยังไง เขาก็จะแต่งกับอันวา ได้สิ เลื่อนไปก่อนก็ได้ ขอบคุณที่เข้าใจ งั้นกินเถอะ อันวากินเก่งมาก ขนาดฟาโรห์ตักอาหารให้ ก็ยังตักแทบไม่ทัน อันวายังคงเหมือนเดิม น่ารักเหมือนเดิม เมื่ออันวาเห็นว่า เขาแทบจะไม่แตะอาหารเลย อันวาจึงตักให้กับเขาบ้าง ฟาโรห์ถึงกับใจฟู แทบจะไม่อยากกินมัน เมื่ออันวาเห็นว่า ฟาโรห์นั่งจ้อง คิดว่าเขาไม่ชอบ หรืออาจกินไม่ได้ จึงเลือกที่จะเอามากินเอง แต่ฟาโรห์ก็รีบตักเข้าปาก บอกว่าอร่อยมาก พูดไปเคี้ยวไป จากนั้นก็สำลัก อันวาหัวเราะ และรีบส่งน้ำให้ ไม่ต้องรีบ กินช้าๆ กินน้ำตามนะ ฟาโรห์พยักหน้า พร้อมกับอมยิ้ม ขอบใจนะอันวา อันวายิ้ม ที่รีบบอก ก็กลัวว่าอาหารที่ก่อขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ตัวเองลืมไปแล้วว่า ต้องช่วย ต้องช่วยด้วยวิธีไหน แถมตอนนี้น่าจะไม่มีใครอยู่บริเวณนี้ด้วย หลังจากนั้น อันวาก็ไม่กล้าตักอาหารให้กับฟาโรห์อีกเลย จนกระทั่งทานอาหารเสร็จ ฟาโรห์ขอตัวกลับ อันวาก็เดินไปส่งที่รถ พอฟาโรห์ไป จูเนียร์ก็โผล่มา เป็นไงบ้าง เริ่มชอบเขาหรือยัง ชอบบ้าอะไรอ่ะ ทำอาหารอะไรมา เขาเกือบติดคอตายแล้วรู้ไหม จะกลัวอะไร ที่นี่ที่ไหน มีแต่หมอทั้งนั้น เออ แต่หาไม่เจอเลยสักคน เขาเป็นยังไงบ้างล่ะ เขาจะมาเมื่อไหร่อีก ไม่รู้สิ แต่คิดว่าน่าจะอีกนาน เพราะฉันบอกเขาไปว่า งานแต่งงานขอเลื่อนไปไม่มีกำหนด บ้าไปแล้วอันวา ใครจะยอม เขายอม จริงเหรอเนี่ย จริง สบายใจแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องแต่งงานเมื่อไหร่ อันวาทำแบบนี้ มันก็ไม่ดีกับฟาโรห์เท่าไหร่เลยนะ ถ้าจูเนียร์สงสารเขา จูเนียร์ไปแต่งกับเขาไหมล่ะ ไม่เอาไม่เอาหรอก เขาไม่ได้ชอบฉันนี่ เขาชอบอันวาต่างหาก ถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้เขารอแล้วล่ะ หลายกาจ ในความรู้สึกของอันวา ที่อยากยื่นเวลาออกไป เพื่อตัวเอง และเพื่อบางคนด้วย เพื่อให้เขาเสียใจน้อยลง ทางจอนคนเป็นพ่อ มาเฟียใหญ่ ที่ต้องทนเห็นลูกชาย พ่อผิดหวังต้องดื่มเหล้าย้อมใจทุกวัน แกก็ยังเจอกับอันวาไม่ใช่เหรอ พ่อ มาเมื่อไหร่เนี่ย ลูกน้องไปบอกฉัน ว่าแกดื่มหนักอีกแล้ว ว่ายังไงที่ฉันถาม ก็ยังเจอกับอันวาอยู่ ดูเขาก็ยังมีเยื่อใยกับแก ไม่ลองพยายามดูอีกครั้ง ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้แต่งงานกันนี่ แต่ฟาโรห์มันคงไม่ยอมไม่ง่ายหรอกครับ ต้องสนมันด้วยเหรอ แค่อันวายอมคนเดียวก็พอ ถ้าแกไม่อยากเสียใจ ก็เชื่อฉัน เพราะอย่างน้อยๆ แกก็ได้ ลองสู้แล้ว จริงด้วย ตอนนี้เขายังพอได้ เขาอาจจะ ทำให้อันวารักได้ เพราะอันวาก็ไม่ได้รักฟาโรห์เหมือนกัน ทุกอย่างเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ และผู้ใหญ่คนนั้น เครียดมาก พอดร.แสงชัยโทรมาหาครูสมพร สมพรพอรู้ ว่าเขาพ้นโทษมาไม่นาน เพราะมีผู้ใหญ่คอยช่วย แต่ไม่คิดว่า ดร.แสงชัย จะต้องการให้อันวาแต่งงานกับฟาโรห์ เขาอยากจะเปลี่ยนใจแล้วตอนนี้ เขาไม่อยากให้อันวาแต่งงานกับฟาโรห์แล้ว เพราะสิ่งที่ดร.แสงชัยต้องการ มันต้องมีเรื่องร้ายแอบแฝงแน่ๆ ดร.นั่นต้องการอะไร เขารีบติดต่อฟาเดีย ไม่คิดว่าฟาเดียจะรู้เรื่องนี้ และยิ่งคิดไม่ถึงว่ารู้มาจากอันวา และยิ่งเป็นแบบนั้นก็ยิ่งทำให้ สมพรยิ่งเป็นห่วง ฟาเดียไม่ห่วงเลย เพราะยังไงฟาโรห์ก็ดูแลอันวามาตลอด ตั้งแต่เล็กจนถึงตอนนี้ ฟาโรห์เป็นคนที่เชื่อใจได้ และเป็นคนที่รักอันวามากด้วย ขอให้ครูสมพรเชื่อใจ ทางจูเนียร์เมื่อแอบได้ยิน บทสนทนา ระหว่างฟาเดียกับครูสมพรก็รีบมาบอกอันวา สงสัยจะปล่อยไว้ไม่ได้ละ หลายรอบแล้วแต่แกเนี่ย อันวา ถ้าลงมือเมื่อไหร่ บอกฉัน ฉันพร้อมทุกเมื่อ เร็วๆนี้ล่ะ แต่ว่า แต่อะไรเหรอ สงสัย ต้องให้แม่แก้วมาช่วยด้วยแล้ว อุ้ย จะดีเหรอ ทำไม ถ้าแม่แก้วมาช่วย สงสัยต้องเสียเป็นแสน แล้วยังไงเล่า เงินเราก็มีอยู่แล้ว เงินที่แม่เอามาก็ของตาแก่นั่น ก็ใช้เงินของเขา จัดการเขาก็สิ้นเรื่อง สุดยอดเลยอันวา ถ้าอย่างนั้น เราไปลุยกันเลย จูเนียร์พูดพร้อมกับ ยกมือขึ้น เตรียมจะไปลุย อันวารีบห้าม ยัง ยังไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้หรอก มีแต่คนจับตาเฝ้าอันวาอยู่ ไหนจะคนของฟาโรห์คนของพี่แอร์ คนของพี่ไจโออีก และนอกนั้นอาจจะมีคนของจอมพลปรเมศด้วยก็ได้อะจริงด้วย ถ้าเกิดออกไป และถูกจับตัวไปอีก ฉันต้องแย่แน่เลย จูเนียร์ จูเนียร์จะแย่ได้ยังไง คนพวกนั้น จับตาดูอันวาอยู่นะ ไม่แย่ได้ไงเรา เพราะทุกครั้ง มีแต่ฉันที่ถูกจับตัว เออ จริงด้วย ลืมไปเลย ไม่ต้องทำมาเป็นลืมเลย มันทุกครั้งจริงๆนั่นล่ะ โอเค งั้นอันวาจะระวังตัวให้มาก เพื่อไม่ให้จูเนียร์ถูกจับตัวไปอีก ไม่ไม่ ฉันต่างหากที่ต้องระวังตัว เออ จริงด้วย พูดผิดไปนิดนึงไม่นิดหรอก เยอะมาก